กระทิงนครเกษตรยนต์นะครับ รถตัดหญ้านั่งขับ เหยียบไปเลยครับ เหยียบแรงๆ โอเค ตัดกว้าง 75 เซนเลยนะครับตัวนี้ ป่าล้วนๆนะครับ อันนี้ไม่มีหญ้าเลย นี่ป่ายาง ตัดได้ทุกสวนนะครับ สวนผลไม้ สวนไร่ สวนยาง ตอนนี้ของกระทิงนครเกษตรยนต์ original จันทบุรีนะครับ สนใจก็ติดต่อมาทางเบอร์โทรที่ให้ไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ